Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมษ วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อย ทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อยความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพฤษภวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละ โอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมถุน วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ เก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบเก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกรกฎ วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ การเงินดีมาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี แปดสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีสิงห์ วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกันย์ วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อ แต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ สามสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีตุลวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อย ทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อยความรักไม่ดีไม่สมหวังเซ็งเป็ดโอกาสดีของความรักวันนี้ สิบหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ การเงินดีสถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี เจ็ดสิบหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดีโอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้าหากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวกหากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิเส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดีเส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้นหากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดีเส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพิจิกวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทยวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะไม่ดี มีอุปสรรคเยอะ ทำกิจกรรมใดๆก็ติดติดขัดขัด การนัดหมายมีปัญหา การตกลงธุรกิจไม่แน่นอน การเดินทางไม่สะดวกเท่าไหร่ ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้าหากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวกหากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิเส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดีเส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้นหากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดีเส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีธนู วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ เก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมังกร วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ การเงินปกติ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ห้าสิบห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบหกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกุม วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบสามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมีน วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย